คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตนะครับพอดแคสต์คาทอลิกประเทศไทยซึ่ง มีไม่เยอะครับแต่ว่าทุกๆรายการเราก็ส่งเสริมนอกจากจะเป็นเรื่องราวของความรู้ ยังเป็นเรื่องราวของความเชื่อแล้วสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพร้อมจะก้าวเดินและก้าวไปกับทุกๆท่านนะครับเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางฟังเพลินๆในรถฟังเพลินๆในบ้านที่ใดก็สุดแล้วแต่ครับขอให้เสียงของเราเป็นอีกเสียงหนึ่งครับที่จะทำให้ทุกท่านเบิกบานใจมีความสุขนะครับดังชื่อรายการที่มีอะไรที่อาจจะซ่อนไว้มากมายในชีวิตที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นเราดึงมาคุยกันครับสัปดาห์นี้เราพบกับ EP ที่ 68 แล้วนะครับซึ่งยังอยู่ในธีมของเติมรักใหม่อุบัติซ้ำนะครับจากปี 2000 สู่ปี 2025 นะครับภาคแรกครับเป็นยังไงกันนะครับก็คือเราได้นำ CD นะครับหรือสมัยนั้นก็ยังมีเป็นคาสเซ็ตเทปด้วยนะครับในชุดเติมรักใหม่เป็นชุดบทเพลงที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2000 เพื่อจะได้สามารถนำเรื่องราวของบทเพลงนั้นไปเป็นธีมซองในงานเยาวชนไปเป็นบทเพลงที่ใช้ตลอดทั้งปีแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดความรักความสุขความเข้าใจถึงปี 2000 ได้ มากยิ่งขึ้นนะครับฟังกันไปแล้วครับ2บทเพลงนะครับจาก2ตอนแรกนะครับเพลงเติมรักใหม่เองนะครับเป็นเพลงธีมซองนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเลือกเพลงป๊อปที่สุดนะครับในชุดนั้นมาให้ฟังครับชื่อเพลงเคียงข้างเสมอสัปดาห์นี้เลือกเพลงที่มีที่มาที่ไปครับเชื่อไหมครับว่าบทเพลงนี้มัน มีความพลิกผันไปมาจนน่าตกใจก็ได้นะครับแต่ผมว่าใช้คำว่าน่าสนใจน่าจะดีกว่าครับผมกำลังพูดถึงบทเพลงที่ชื่อว่าฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับแล้วเราก็อยู่ในตอนฝันไกลใช่แค่ฝันครับเรื่องราวของบทเพลงบทนี้จริงๆแล้วแหมพูดแบบนี้เหมือนแบบมาอวดตัวนะครับแต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆก็คือว่าในชุดของปีเติมรักใหม่เนี่ยนะครับของปี 2000 เนี่ยก็เนื่องจากผมเองก็เป็นผู้รับเหมาดูแลเพราะฉะนั้นก็จะเอาเพลงจากไหนมากมายนะครับส่วนหนึ่งก็คือเพลงที่ต้องเขียนขึ้นมาเองนะครับก็เขียนเพลงเพลงหนึ่งครับชื่อเพลงฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงนะครับทีนี้ทำไมถึงเขียนชื่อเพลงนี้ครับผมชอบมากเลยนะครับที่มี playlist ของหรือว่าเวลาคนพูดถึงเพลงแล้วเขาใช้คำว่าเรามักจะซ่อนใครบางคน ในบทเพลงที่เราฟังเรามักจะซ่อนใครบางคนในบทเพลงที่เราเขียนครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องของใครบางคนครับอันนี้ซ่อนตัวเองเข้าไปในบทเพลงเลยครับนั่นก็คือแปลว่าฝันให้ไกลไปให้ถึงเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าคติมอตโต้หรือสิ่งที่ผมเขียนไว้ตอนที่เขามักจะเขียนคติพจน์เขียน friendship กันใช่ไหมครับตอนจบม.6 ผมก็เลือกคำนี้ครับสมัยที่เป็นวัยรุ่นนะความฝันความหวังอะไรพวกนี้มันเป็นคำที่ฟังแล้วมันชื่นใจฟังแล้วมันดูมีอนาคตนะครับผมก็เขียนฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับและที่สุดเนี่ยก็แปลเปลี่ยนมาเป็นบทเพลงนะครับจำไม่ได้แล้วครับว่าเขียนเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าเวลาเขียนเนี่ยก็คิดว่าเพลงนี้นะครับก็ตั้งใจให้ป๊อปเลยนะครับก็พูดถึงคืนวันที่ผ่านเราไปนะครับมีเรื่องราวมากมายให้จดจำมีทุกท้อและมีความหวังเป็นพลังบนเส้นทางชีวิตจริงนะครับแล้วก็พูดถึงคืนและวันจะเปลี่ยนผันเป็นเรื่องจริงอยู่ที่เราทุกคนต้องก้าวเดินกำลังใจเราเก็บเอาไว้เพิ่มเติมเสริมให้ใจเรากล้าแกร่งผมรู้สึกว่าข้อ2นี่ถูกปรับเนื้อนิดหน่อยแล้วในสุดก็มาตอนรับครับความฝันก็ของเราความหวังก็ของเราจะรอพรุ่งนี้ทำไมกันหากว่ามัวชักช้าการเวลาเปลี่ยนผันก็อาจเป็นฝันสลายเอาคำว่าฝันมาเล่นนะครับที่สุดพอบทสรุปจบท้ายครับอยากจะถึงเส้นชัยก็บอกกับใจเอาไว้เลยจะเคยไม่เคยต้องก้าวไปหากเราไม่ท้อหากเราไม่ยอมแพ้และไม่อ่อนแอเกินไปฝันสักวันจะเป็นจริงนะครับสังเกตดูครับ ไม่พูดเรื่องพระสักคำหนึ่งแต่จริงความหวังความฝันเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องราวของการเดินทางสายความเชื่อด้วยนะครับถ้าเรามีความฝันเรามีความหวังพระเป็นเจ้าก็จะนำทางเราไปครับมีการเรียบเรียงดนตรีโดยหลายท่านทีเดียวนะครับคุณหมึกคุณบิลลี่คุณปรเมศนะครับทำไมรู้ไหมครับเพลงนี้ผมตั้งใจที่จะให้ บิลลี่ออร์แกนนะครับได้ขับร้องนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับเขาในระดับหนึ่งตอนนั้นบิลลี่ออร์แกนก็ออกชุดพวกบิลลี่เข้มนะครับเราก็นึกภาพว่าแบบโหบิลลี่ร้องเพลงนี้ต้องเท่มากๆเลยนะครับที่สุดคุณบิลลี่ก็มากระซิบว่าแหมคุณพ่อครับผม ขอไม่ร้องดีกว่านะครับแล้วผมก็จะแต่งเพลงให้ใหม่เลยแล้วก็อยู่ในชุดนี้นะครับผมก็เอาสิครับเพราะว่าคุณบิลลี่เขาก็น่าจะมีสไตล์ของเขานะครับที่สุดเขาก็แต่งบทเพลงที่ชื่อว่าพระรักเรานะครับแต่ในซีดีเขียนผิดครับเป็นเพราะรักเราอันนี้เอาความลับมาเผยไตนะครับเพราะว่าจริงๆมันก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับเกือบ20กว่าปีแล้วนะครับที่สุดครับหาคนร้องนะครับหาคนร้องคนนั้นคนนี้ไปมานะครับในช่วงนั้นเยาวชนบ้านเซเวียนเขาก็ทำเพลงทำซีดีทำคาสเซ็ตเหมือนกันนะครับก็ไปหยิบมาได้คนหนึ่งครับชื่อจริงชื่อรัตนพัฒน์วงยันยงครับตอนนั้นเป็นเยาวชนครับแต่ตอนนี้เป็นนักบวชหญิงไปแล้วนะครับไม่ต้องไปตามหานะครับว่าคณะไหนเพราะว่าเวลาบวชอะไรเขาก็ต้องเปลี่ยนชื่อใช่ไหมครับปฏิญาณอะไรไปแต่ก็เป็นเสียงร้องที่ตอบโจทย์ได้ครับแล้วที่สุดบทเพลงฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับก็ได้เสียงร้องของฝั่งผู้หญิง เท่ๆนะครับแต่ก็เป็นบทเพลงที่ทำให้เราพบความหมายบางอย่างที่ซ่อนไว้นะครับในปี 2000 ครับพระศาสนาจักรคาทอลิกในประเทศไทยก็จัดงานใหญ่แบบเป็นงานอีเวนต์ใหญ่นะครับในวันที่ 9 มกราคมที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตปทุมธานีครับในชื่องานว่าคาทอลิกรวมใจเทิดพระเกียรติในหลวงและเฉลิมฉลองปีปีติมหาการุณคริสตศักราช 2000 นะครับเพราะฉะนั้นก็คือในวโรกาส 6 รอบของการเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับแล้วก็ปีปิติมหาการุณครับเราก็เลยจัดงานใหญ่ตรงนี้อันนี้ขึ้นมานะครับแต่ผมไปดูจุดมุ่งหมายของงานครับมีความประสงค์ยังไงมีเจตนาอะไรก็คือมาจากคำแนะนำครับการเชิญชวนของสมเด็จพระสันตะปาจอห์นปอลที่2นะครับก็เชิญชวนพระศาสนาจากทั่วโลกเลยครับให้ทำการสมโภชการเสด็จมาของพระคริสตเจ้าครบ 2,000 ปีเนี่ยให้เป็นการสมโภชอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับเราจึงเรียกปีนี้ปี 2000 นั้นว่าปีปิติมหาการุณนะครับหรือจูบิเลนะครับหรือจูบิลี่นั่นเองนะครับแต่ว่าเวลาพระศาสนาจักรทำงานครับไม่ได้ทำงานเพื่อ อีเวนต์อย่างเดียวนะครับแต่เขาบอกว่าต้องเน้นการฟื้นฟูชีวิตภายในของพระสงฆ์นักบวชแล้วก็ของฆราวาสครับพูดง่ายๆคือของพวกเราทุกคนนั่นเองโดยมุ่งการกลับจิตกลับใจอย่างแท้จริงพร้อมที่จะเป็นเครื่องมือประกาศข่าวดีของพระคริสตเจ้าด้วยวาจาและการเป็นพยานในชีวิตจริงแสวงหาวิถีทางที่ก่อให้เกิดความยุติธรรมในสังคมอย่างสม่ำเสมอนะครับมีการดำเนินการต่างๆมากมายครับของ4ฝ่ายภายใต้การดำเนินการไปของพระศาสนาจักรคาทอลิกในประเทศไทยนะครับหรือสภาพระสังฆราชคาทอลิกนั่นเองครับปี 2000 นะครับกิจกรรมนี่แบบหนังสือที่ผมนำมาอธิบายนี่เป็นหนังสือย่อยในหนังสือที่ชื่อว่าปีปิติมหาการุณครับหนาหลายหน้าทีเดียวนะครับน่าจะมีถึงเดี๋ยวขอเปิดดูก่อนนะครับมีถึงประมาณ90หน้าครับส่วนใหญ่เป็นรายชื่อของผู้ที่มีส่วนร่วมในวันนั้นครับ ปีศักดิ์สิทธิ์กำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในปี 2025 แน่นอนครับ โดยส่วนตัวแล้วรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าพอเล่าๆเนี่ยเราก็พบเรื่องราวต่างๆมากมายครับและแน่นอนนะครับในปี 2000 มีความหวังมากมายความหวังที่จะเห็นพระศาสนาจักรก้าวหน้าความหวังที่จะเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายครับฝันบางฝันไปไม่ถึงครับเหมือนบทเพลงที่ถูกเขียนเหมือนกันว่าเราฝันว่าอยากให้ใครร้องนะครับเราเตรียมอะไรกันไว้แต่ว่าบางทีการไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าก็ได้นะครับวันนี้เดี๋ยวฟังบทเพลงฝันให้ไกลไปให้ถึงครับแล้วก็หยิบเรื่องราวดีๆที่ซ่อนไว้มาบอกเล่านะครับหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันครับสัปดาห์หน้าน่าจะตอนสุดท้ายแล้วครับของเติมรักใหม่อุบัติซ้ำนะครับแต่จะอุบัติซ้ำกี่ครั้งกี่หนก็มีความรักอยู่ตรงนั้นเชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกันเป็นเพื่อนกันในทุกเส้นทางของชีวิตครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คืนและวันที่ผ่านเราไปมากมายมีเรื่องราวให้จดจำมีทุกท้อและมีความหวังเป็นพลังบนเส้นทางชีวิตเรา คืนและวันจะเปลี่ยนฝันเป็นเรื่องจริงอยู่ที่เราทุกคนต้องก้าวเดิน กำลังใจเราเก็บเอาไว้เพิ่มเติมเสริมให้ใจเรากล้าแกร่ง ความฝันก็ของเราความหวังก็ของเรา จะรอพรุ่งนี้ทำไมกัน หากว่ามัวชักช้าการเวลาจะเปลี่ยนผันก็อาจเป็นฝันสลาย ถ้าอยากจะถึงเส้นชัยก็บอกกับใจเอาไว้เลยจะเคยไม่เคยต้องก้าวไป หากเราไม่ยอมแพ้และไม่อ่อนแอเกินไป ฝันสักวันจะเป็นจริง คืนและวันที่ผ่านเราไปมากมายมีเรื่องราวให้จดจำมีทุกท้อและมีความหวังเป็นพลัง บนเส้นทางชีวิตเรา ความฝันก็ของเราความหวังก็ของเรา จะรอพรุ่งนี้ทำไมกัน หากว่ามัวชักช้าการเวลาจะเปลี่ยนผันก็อาจเป็นฝันสลาย ถ้าอยากจะถึ เส้นชัยก็บอกกับใจเอาไว้เลยจะเคยไม่เคยต้องก้าวไป หากเราไม่ยอมแพ้และไม่อ่อนแอเกินไป ฝันสักวันจะเป็นจริง ความฝันก็ของเราความหวังก็ของเราจะรอพรุ่งนี้ทำไมกัน หากว่ามัวชักช้าการเวลาจะเปลี่ยนผันก็อาจเป็นฝันสลาย ถ้าจะถึงเส้นชัยก็บอกกับใจเอาไว้เลยจะเคยไม่เคยต้องก้าวไป หากเราไม่ยอมแพ้และไม่อ่อนแอเกินไป ฝันสักวันจะเป็นจริง ฝันของเราต้องเป็นจริง